สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหก นี้เราจะมาสแกนหุ้นว่า หุ้นที่มี สอง เด้งนั้นดูจังหวะการมีโอกาสที่ทำกำไรนั้นมีแนวโน้มอย่างไรนะครับ โดยที่เรานะครับ
มาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ สาม จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือกร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วย
เลือกในการสแกนนะครับว่ามาจาก condition อะไรบ้างนะครับ เข้าไปดูการเลือกกันนะครับ อันดับแรกก็คือในตลาด SET และก็ตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับ ถัดมาต้องมี การปันผลนะครับ จริงๆก็คือว่าก็เอาตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ยี่สิบ แล้วก็ต้องมี เอส เอ็ม เอ นะครับ สองถึงสิบ นะครับ ใน สองถึงสิบ นี้ จะต้องมากกว่า เอส เอ็ม เอ สองร้อย วันนะครับตั้งเพื่อให้ดูว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องมีค่า พี อี นะครับ ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ขึ้นไปถึง ห้าสิบ ตัวไหนที่เยอะๆเกินไปเราก็ไม่เอานะครับ แล้วสำคัญก็คือจะต้องมี volume เข้าบ้างนะครับ volume ต้องมีเข้าบ้าง แล้วก็ ใช้ เอ ดี เอ็กซ์ สอง สอง Channel นะครับ ก็คือ สิบ วันแล้วก็ สิบสี่ วันนะครับ สิบ วันแล้วก็ สิบสี่ วัน โดย สิบ วันให้เอาตั้งแต่ ยี่สิบ ขึ้นไปถึง เจ็ดสิบ แล้วก็ สิบสี่ วันก็เอา สามสิบ ถึง แปดสิบ นะครับ ซึ่งมันจะบ่งบอกว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วก็หุ้นทำกำไรนะครับ มีโอกาสทำกำไรได้อย่างสูงนะครับ กด save กด run screen ขึ้นมานะครับ อันนี้เราไม่ได้ ค่าว่าจะต้องใช้ ค่าหุ้นตั้งแต่เท่าไหร่นะครับ ก็คือเปิดเปิดฟรีสไตล์ด้านราคานะครับ เพราะนั้นตัวสูงสุดในที่นี้ก็คือจะเป็นตัว News นะครับ ราคา หกสิบแปด บาทนะครับ เราเข้าไปดูใน View Code ของเขานะครับ เข้ามาใน View Code สิ่งที่เราจะต้องดูก็คือตัว เอฟ สี่สิบห้า นะครับ คือผลการดำเนินงานล่าสุดของเขานะครับ อันนี้คือ สาม ไตรมาสล่าสุดของเขานะครับ ส่วนตัวอื่นอย่างเช่น buy volume แล้วก็ sell volume อันนี้เราก็ ดูตอนนี้ก็คือว่าเหมือนกับว่าเราจ้องที่จะเห็นตัว ราคาที่ต่ำต่ำต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ buy volume ก็เลยยังคงไม่มีก็คือ ไม่มี volume เข้านะครับ แต่สิ่งที่เราต้องดูก็คือ เอฟ สี่สิบห้า นะครับสำคัญที่ เอฟ สี่สิบห้า นะครับ ดูว่าผลการดำเนินงานของเขานั้นเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับวัฒนาการแพทย์นะครับ สาม ไตรมาสล่าสุดนะครับทำกำไรมาอย่างสวยหรูเลยนะครับ ปี หกสี่ นั้นก็ทำไป หนึ่งพันสองร้อย ส่วนปี หกห้า ก็ทำไป แปด แปดหมื่นสี่พัน นะครับ ทะลักทะลวงขึ้นมาทีเดียวนะครับ ก่อนหน้านั้นก็คือปี หกสี่ ก็ทำได้ได้ หกจุดสี่แปด นะครับ ก็ถือว่าทำได้มานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ส่วนปี หกห้า นั้นก็ทำกำไรทะลุทะลวงขึ้นมาถึง สามหมื่นสามพัน นะครับ ก็เห็นจังหวะว่าเขายังคงทำกำไรมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เมื่อเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ถ้าเราดูโดยทั่วไปนะครับ ไปดูที่ ผลการดำเนินงานหรือไฮไลท์ของเขานะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกขึ้นไปถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนก็ลบไป ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็ หนึ่งอาทิตย์ก็บวกขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี อี เพียง เก้าจุดสี่เจ็ด นะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ พี อี น้อยๆนะครับ ส่วนมี yield นั้นก็รู้สึกว่ามี yield น้อยเกินไปนะครับ ปกติ yield นั้นต้อง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ มี อี พี เอส ถึง แปดจุดสี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็มีการปันผลที่ ศูนย์จุดสามห้า ในราคา แปดสิบสี่ บาท ก็ถือว่า มากทีเดียว แต่ว่าการปันผลก็น้อยกว่าบางหุ้น ที่เราเคยทราบมานะครับ ซึ่งเป็นธุรกิจโรงพยาบาลภายใต้ชื่อนะครับ North Eastern วัฒนาตัวนี้นะครับ เราไปดูที่มี volume กับ buy เห็นไหมครับว่ามันใกล้ๆจะไปถึงจุด อ่า ceiling นะครับ คือ ceiling ก็อยู่ที่ สิบ หนึ่งร้อยสิบสอง บาทนะครับ เสร็จแล้ว volume นั้นเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็คือหมายหมายความว่าถ้าเกิดว่า ใครที่มีตังพอแล้วซื้อ volume ได้แค่นี้ก็สามารถซื้อทะลุขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสิบสอง บาทได้ทันทีนะครับ เหมือนบางหุ้นบางตัวอย่างที่เราได้เห็นกันนะครับ ถ้ามีมี volume น้อยๆเนี่ยเขาก็จะซื้อทะลักทะลักขึ้นไป แล้วก็ถึงจุดสูงสุดของเขาเขาก็ขายเททำกำไรกันไป อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับ แต่ว่าถ้าเราเข้าไปดูในในกราฟเทคนิคของเขานะครับ ว่าจังหวะของเขานั้นคืออะไรนะครับ ถ้าเราเข้ามาดูนะก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ ถ้า เราอ้างอิงถึง pattern ของเรานะครับ ก็คือ ราคานะครับเมื่อเทียบกับเวลาแล้วก็ sideway ขึ้นไปตามทิศทางขวามือนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ เมื่อสูงเขาก็จะกดเข้ามาอยู่ในกรอบนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มาอยู่ในกรอบราคาต่ำก็จะพุ่งขึ้นไปสูงนะครับ โดยอัตโนมัติ แล้วก็เมื่อราคาขึ้นสูงก็จะลงมาต่ำโดยอัตโนมัติ แล้วก็กลับขึ้นไปสูงโดยอัตโนมัติ ในหลังจากที่ดู pattern นะครับ ก็ดูนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เข้ามาอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ เขาก็จะ ค่อยๆสวิงราคาขึ้นไปสูง แล้วก็ย่อราคาลงมา แล้วก็ค่อยๆสวิงตัวขึ้นไป แล้วก็กลับขึ้นไปที่สูงสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นแนวโน้มแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่าง pattern ที่เราสรุปมาให้ท่านได้ชมกันนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าท่านจะเชื่อหรือเปล่า ท่านก็ต้องลองพิจารณาดูนะครับ แล้วก็ดูหุ้นทุกตัวที่ลองมาเปรียบเทียบ แล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า แนวโน้มมันก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ การขึ้นสุดลงสุดสำคัญคือเราต้องเลือกหุ้นที่เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็คือหุ้นที่มี linear regression นี้ sideway up ขึ้นไป เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาจะยก low ทำ new high ยก low ทำ new high ยก low แล้วก็ทำ new high step เขาก็จะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ สุดท้ายก็ ก็คือทำ new high โอกาสตัวนี้นะครับ ตัว New ตัวนี้นะครับจะไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาทได้ครับถ้าจะมีโอกาสมาที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาทได้ ถ้าราคา SET นะครับค่อยๆเบี่ยงขึ้นไป ตอนนี้ SET อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ใช่ไหมครับ ราคา SET จะต้อง sideway ขึ้นไปที่ประมาณ พัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ตัวนี้ก็จะค่อยๆทำกำไรให้กับทุกท่านขึ้นไปที่ Linear Regression ด้านบนสุด ส่วนจะไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาทได้นั้น อาจจะมีการย่อลงมาแล้วก็ดีดกลับขึ้นไป ย่อลงมาแล้วก็ดีดกลับขึ้นไป ส่วนจะไปถึงจังหวะที่เท่าไหร่ อันนี้ท่านต้องต้องใช้ความอดทน แล้วก็พยายามแล้วก็รอคอยนะครับวันนี้มี volume เข้ามานะครับเล็กน้อยสำหรับ volume ภายในประเทศ แต่ตอนนี้คือมี ดี ไอ ลบนั้นสูงกว่าเพื่อน เพราะฉะนั้นราคาก็คงยังจะ sideway ออกด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าดู เอ็ม เอ ซี ดี ก็ราคาก็ยังชี้ไปด้านข้าง แล้วก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปที่เส้น zero หรือเส้น Signal นะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ นั้นก็ยังเป็นช่วงจังหวะกำลังพยายามจะเป็นขาขึ้นนะครับ ราคาก็อาจจะถีบขึ้นไป แล้วก็ถ้าเกิดขึ้นไปก็จะขึ้นไปแรงนะครับ ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาท หรือมี อาร์ เอส ไอ มีโอกาสที่จะไปที่ ห้าสิบ จุด หกสิบ จุดได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่มีลักษณะการเคลื่อนตัว น่าลุ้นนะครับ ก็คือน่าเก็งกำไรนะครับ เพราะเขามีแก็ปในการที่จะทำกำไรเยอะเลยนะครับสำหรับตัว New ตัวหุ้นตัวแรกที่เราสแกนมาได้นะครับ ถัดมานะครับ หุ้นตัวถัดมาที่เราสแกนได้ก็คือตัว เอส ซี อาร์ สำหรับตัวที่สองนะครับ เอส ซี อาร์ นะครับ เราก็เข้าไปใน View Code นะครับ ไปดู เอฟ สี่สิบห้า กันก่อนนะครับ เราก็จะสรุปนะครับ เราก็เลื่อนดูนะครับ เอฟ สี่สิบห้า ก็กดเข้าไปนะครับ ลักษณะตัวก็ทำกำไรได้อีกเช่นเคยนะครับ ลักษณะหุ้นนะครับ ก็เป็นเทพธานีกีทานะครับปี หกสี่ นั้นก็ทำกำไรไป หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ส่วนปี หกห้า ก็ทำกำไร ทะลุขึ้นมาถึง สองหมื่นหกพัน นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มการทำกำไรมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็โกยกำไรกันมานะครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าตัวนี้นะมี buy volume นั้นอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตลาดรับทราบว่าเขากำลังทำกำไร ราคาก็อยู่ที่ หกสิบเจ็ด บาทนะครับ แล้วก็มี volume เล็กๆน้อยๆนะครับ เพียงร้อยนะครับ เพราะว่าราคาสูงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดที่เป็นท่านนักลงทุน แล้วก็ดูจังหวะของการลงทุน ก็น่าจะประเด็นก็คือว่า เราต้องมาดูที่การดำเนินงานที่ผ่านมานะครับ สาม เดือนก็บวกไป เก้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนก็บวกไป ลบไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยมี พี อี สามสิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด เท่านะครับ แล้วก็หุ้นนี้ก็มีการปันผลที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ มี ยิว อยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี พี เอส หนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับ ก็ ลักษณะของสนามสนามไดกอล์ฟนะครับ สนามกอล์ฟก็เป็น City Sport and Recreation นะครับเกี่ยวกับการทำสนามกอล์ฟแล้วก็ถุงกอล์ฟอะไรต่างๆนานานะครับเกี่ยวกับกอล์ฟนะครับซึ่งนะครับถ้าเราเข้าไปดู indicator ของเขานะครับก็จะเห็นว่าเป็นจังหวะที่ ค่อยๆ sideway มาทางด้านข้าง แล้วก็มีโอกาสที่จะพุ่งทะลุทำกำไรขึ้นไปนะครับจากตรงนี้ก็จะมี gap gap ในที่นี้ก็คือ ราคารับอยู่ที่บริเวณนี้แล้วก็ราคา ตอบแทนสูงสุดเก็งกำไรก็น่าจะอยู่ด้านบนนี้นะครับก็คือ ราคารับตรงนี้แล้วก็ราคาทำกำไรก็สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง บาท ถึง เจ็ดสิบเก้า บาททีเดียวนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หกสิบเจ็ด บาทนะครับแล้วก็นะครับถ้าไปดู ทีละตัวดังด้าน indicator นะครับ volume นั้นก็ออกนะครับวันนี้ โดยมี ดี ลบนั้นเกือบสูงกว่าชาวบ้านนะครับแต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี นั้นก็อยู่ในกรอบก็คืออยู่ใกล้ๆเส้น linear regression แล้วก็อยู่ไออยู่ใกล้ๆเส้น zero นะครับเสร็จแล้ว อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง นะครับก็หมายว่า ถ้ามีโอกาสก็มีโอกาสที่จะพุ่งกระฉูดขึ้นไปได้นะครับราคาก็ ถ้าเกิดตลาดรับทราบว่าเขาทำกำไรมาได้ต่อเนื่อง ก็มีแนวโน้ม ที่จะดีดตัวพุ่งขึ้นไปนะครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับลักษณะ sideway ขึ้นไปนะครับของ linear regression นะครับคือยก low นะครับทำ new high มี low ร่วงลงมาก็คือทำกำไรเป็นระยะถ้าเป็นหุ้นที่เป็นแบบนี้นะครับก็มีโอกาสที่ในถัดไปจะมีโอกาสที่ราคาพุ่งขึ้นไปต้องจับตาหุ้นตัวนี้ให้ดีนะครับ ถือว่าเขา sideway มาด้านข้างนานๆแล้วก็ถ้าเกิดตลาดรับทราบว่าทำกำไรได้ต่อเนื่องนะครับก็มีโอกาสที่จะพุ่งราคาขึ้นไปแถมมีการ เขาเรียกอะไรปันผลด้วยนะครับ มีการให้การปันผลด้วยนะครับตัวนี้เพราะนั้นก็น่าจะเป็นหุ้นที่น่าสนใจนะครับก็ควรจะคู่ควรในการเก็บไว้ใน Favorite หรือเก็บไว้ในพอร์ตของท่านนักลงทุนนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็แล้วแต่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าเป็นกำไรแน่นอนเสร็จแล้ว เราถัดมาดูที่หุ้นตัวถัดมานะครับ ก็คือ SNNP นะครับ SNNP แล้วก็เข้าไปดูใน View Code นะครับว่าลักษณะต่างๆของเขานั้นเป็นอย่างไรนะครับดูที่ เอฟ สี่สิบห้า ก่อนนะครับ ว่ามีผลการดำเนินงานเป็นบวกหรือเปล่านะครับแล้วก็จะส่งผลให้มีการเข้าเก็งกำไรแล้วก็เหมาะสมที่เข้าเก็งกำไรหรือเปล่าดูจากตรงนี้นะครับก็หา เอฟ สี่สิบห้า นะครับค่อยๆเลื่อนดูนะครับแล้วก็จะเห็นว่ามีการบอกว่า ราคาน่าจะเป็นเท่านั้นเท่านี้นะครับราคาเป้าราคาเป้าหมายนะครับ สูงกว่าปัจจุบันนะครับปัจจุบันราคา รับอยู่ที่ ศูนย์จุดยี่สิบสี่ บาทนะครับวันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับแสดงว่าตลาดรับทราบว่า มีการทำกำไรมานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปดูนะครับว่าเป็นกำไรอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเข้ามาเสร็จเราก็จะเห็นว่าโอ้โหปีไตรมาสล่าสุดก็คือสามงวดล่าสุดนั้นปีหกสี่ทำกำไรไปได้ สามแสนหนึ่งหมื่น นะครับส่วนปีหกห้าก็ทำกำไรมาได้ สามแสนหกหมื่น นะครับถือว่าทำกำไรบวกขึ้นมานะครับโดยทำกำไรมาอย่างต่อเนื่องดูดูงวดก่อนหน้าก็คือปีหกสี่นั้น ทำกำไรไปได้ หกหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็ปี หกห้า นั้นก็ทำกำไรไปได้ แสนสี่หมื่น นะครับ ก็คือเขาทำกำไรมาอย่างต่อเนื่องก็คือ กลางปีก็ได้แสนสี่พอมาล่าสุดก็ได้สามแสนนะครับ ก็ถือว่าทำกำไรมาได้โดยทำกำไรมาได้อย่างจริงจังนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูตรงนี้ buy volume ก็อยู่ที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ sell volume อยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ามีนักลงทุนกำลังเข้าเก็งกำไรนะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ ดูดู สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไป ยี่สิบห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ คือบวกขึ้นกว่าเดิม แล้วหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ดูแนวโน้มนะครับว่ามีโอกาสยังไงนะครับ พี อี อยู่ สี่สิบหกจุดหก เท่านะครับ มี yield อยู่ หนึ่ง นะครับ แล้วมี อี พี เอส อยู่ ศูนย์จุดสามแปด แล้วก็มีการปันผลนะครับ คือ ดี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ ในราคา ยี่สิบสี่ บาทนะครับ ก็เป็นบริษัทที่ผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มขบขนาดขนมขบเคี้ยวเยลลี่นะครับพร้อมดื่มต่างๆนะครับทำเกี่ยวกับปลาหมึกอบอบแห้งเส้นแห้งอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับอาหารนะครับ อยู่ในแม้ว่าอยู่ในส่วนของเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารนะครับในใน sector นะครับ sector เกษตรและอุตสาหกรรมอาหารนะครับ ก็คือพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี เกี่ยวกับอาหาร แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเกี่ยวกับอาหารขบเคี้ยวนะครับ เพราะนั้นนะครับก็น่าจะทำกำไรได้ต่อเนื่องต่อไปนะครับ เข้าไปดูใน แนวโน้มนะครับ เข้าไปดูก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ จะเห็นว่าหุ้นที่เราแนะนำมาให้ท่านในวันนี้นั้น เป็นจังหวะ sideway up แล้วเป็นขาขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับ ก็คือชี้ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้การขึ้นลงของราคานะครับ เมื่อราคาเข้ามาเขาก็จะค่อยๆขึ้นไปที่สูงสุด เมื่อสูงสุดก็จะค่อยลงมาที่ต่ำสุด ต่ำสุดก็จะค่อยขึ้นไปที่สูงสุด เมื่อสูงสุดเขาก็จะค่อยลงมาที่ต่ำแต่ยก low ยก high นะครับ ก็คือยก low ทำ new high ยก low ทำ new high ยก low แล้วก็ทำ new high นี่คือหุ้นเหมาะสมที่จะเก็บไว้ใน favorite หรือเก็บไว้ในพอร์ตของท่านนะครับ ก็มาลองพิจารณาดูนะครับว่า วันนี้ก็มีvolume เข้านะครับ ราคาก็ชี้ขึ้นไป ตัวนี้ก็อาจจะทำกำไรในจังหวะถัดไปท่านก็ต้องเพียงรอนะครับรอให้เขา sideway down ลงมาตรงนี้นะครับ ก็คืออย่างน้อยเขาก็ยก low ยก low อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สำคัญคือเหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ดู ดี ไอ ลบนั้นต่ำกว่า เอ ดี เอ็กซ์ กับ ดี ไอ บวกก็ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แต่มี เอ็ม เอ ซี ดี นั้นชี้ขึ้นเหนือเส้น zero นะครับ เหนือเส้น Signal นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหก ก็ถือว่าพุ่งทะลุขึ้นไป ตรงนี้ก็คือดูว่ามัน overbought เมื่อไหร่นะ overbought ก็จะย่อตัวลงมานะครับ เพราะนั้นเขาก็จะย่อตัวลงมา ท่านก็รอแค่ให้เขาย่อตัวลงมาแล้วค่อยทำกำไรก็คือ รอซื้อรอสวนนะครับ รอช้อนนะครับ เพราะว่ายังไงซะตัวนี้ต้องยก low ยก high ไอ้ยก low แล้วก็ทำ new high นะครับ นี่คือลักษณะของหุ้นที่ดีของ SNNP นะครับท่านลองพิจารณาแล้วก็คิดดูนะครับว่าถ้าเกิดท่านเห็นแนวโน้มแบบนี้ท่านต้องรอที่จะทำกำไรให้ได้นะครับ ก็คืออย่าเพิ่งเข้าตรงนี้นะครับอย่าเพิ่งเข้าตอนนี้นะครับ เราก็ต้องรอจังหวะให้เขา ค่อยๆ sideway down ลงมาถึงจุดจุดหนึ่งตรงนี้ก็คือว่า อาร์ เอส ไอ ก็จะ sideway down ลงมาที่ ยี่สิบ แล้วก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็จะดีดกลับขึ้นไปแล้วก็ทำ new high ในแบบนี้นะครับ ก็คือจังหวะมันมีจังหวะของมันนะครับ แต่ยังไงตัวนี้ก็จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็เรียนให้ทราบแบบนี้นะครับ สาม ตัวแล้วนะครับสำหรับหุ้นที่เรานำเรียนให้กับท่านนะครับ เพราะฉะนั้นตัวถัดมานะครับ ก็คือ CPANEL นะครับ CPANEL เป็นยังไงบ้างครับ กดเข้าไปแล้วก็ดูใน View Code นะครับ ไปดูใน View Code ของเขาว่ามีการทำกำไรอย่างไรเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเรา แล้วก็เป็นนักลงทุนท่านก็ต้องมีความมั่นใจว่าเขาสามารถทำกำไรมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เราก็ใจเย็นค่อยๆไล่ไปหาตัว เอ เอฟ สี่สิบห้า นะครับ ผลการดำเนินงานนะครับ ผลการดำเนินงาน ล่าสุดนะครับ สรุปผลการดำเนินงานล่าสุดนะครับสามไตรมาสที่สามนะครับ เมื่อเราเปิดเข้ามาเราก็จะเห็นว่าโอ้ทำกำไรมาได้อย่างสวยงามนะครับสำหรับตัว CPANEL CPANEL นะครับ ก็ปี หกสี่ นั้นก็ทำกำไรไปได้ สองหมื่น นะครับ ส่วนปี หกห้า ก็ทำกำไรทะลุขึ้นไป หนึ่ง เท่าก็คือ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ปี หกห้า ก็ทำกำไรไปได้ สองหมื่น นะครับ ก็คือทำกำไร ก่อนหน้าก็คือทำกำไรมากกว่าปี หกสี่ เกือบเท่าตัวแล้วนะครับ แล้วก็ ปี หกสี่ นั้นก็ทำกำไรไปได้ สามพันสี่ร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้แน่แน่นอนว่าราคาหุ้นก็ต้อง sideway up ขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดูจาก buy volume ตัวนี้ก็คือเล็กๆน้อยๆแล้วก็ มีราคาของ volume เล็กๆน้อยๆนะครับ ระดับหมื่นนะครับ หลักหมื่นก็สามารถที่จะสามารถซื้อทะลุทะลวงขึ้นไปได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขามีการตอบแทนยังไงนะครับ ถ้ามาดูก็จะเห็นว่าผลการตอบแทนเล็กๆน้อยๆเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ก็คือ ดี พี เอส นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง แล้วมี พี อี ที่ สามสิบสอง เท่านะครับ แล้วก็ yield อยู่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ตัวนี้ yield น้อยนะครับ แล้วก็มี อี พี เอส น้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็น เป็นน้อยๆพวกนี้ก็เลยทำให้ราคานั้นน้อยนะครับ เป็นจังหวะของ พี อี ที่น้อยด้วยเช่นกัน ก็คือ สามสิบสอง นี่ก็คือก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ แต่ว่า ลักษณะการทำงานที่ผ่านมา สาม เดือนก็บวกไป สี่สิบหกจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนก็บวกไป ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือไม่บวกไม่ลบนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นลักษณะเป็นอยู่ในกลุ่ม เอ็ม เอ ไอ นะครับ ก็ลักษณะผลิตจำหน่าย แผ่นพื้นผนังคอนกรีตสำเร็จรูป แล้วก็ส่วนประกอบอาคารที่ผลิตจาก พื้นคอนกรีตสำเร็จรูปนะครับ ก็ถือว่าเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง ดูแนวโน้มนะครับ ราคาก็เริ่มต้นที่ สิบเอ็ด บาท ถ้าเราเข้าไปนะครับ ก็จะดูว่าจังหวะของมันนั้น เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ถือว่าเป็นหุ้นที่ดีเหมาะแก่การที่จะเข้าเก็งกำไรนะครับ แต่ว่า ในการเก็งกำไรหนนี้ต้อง รอจังหวะให้เขา sideway down ลงมาก่อนตามจังหวะนี้นะครับเมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression ก็ต้องขึ้นสูงสุด ขึ้นสูงสุดเขาก็ต้องลงต่ำสุด ต่ำสุดเขาก็ต้องขึ้นสูงสุด สูงสุดเขาก็ต้องลงต่ำสุด แต่ตัวนี้ถ้าเราจะดูก็คือการลงของเขาจะลงสั้นนะครับ ดูนี่ฮะลงลงสั้นนะครับ แล้วก็จะลงสั้น แต่เวลาขึ้นก็จะขึ้นยาว ก็ถือว่าให้กำไร เยอะขึ้นไป แล้วก็ยกยก low ยก high นะครับ ยก low แล้วก็ทำ new high ยก low แล้วก็ทำ new high นะครับ หุ้นแบบนี้คือหุ้นที่เหมาะสมที่เราจะเก็บไว้ใน favorite หรือเก็บไว้ในพอร์ตนะครับ วันนี้นั้นราคาก็พยายามจะย่อตัวลงมานะครับ ก็ย่อตัวลงมาแล้วก็มี ดี ลบนั้นต่ำกว่าเพื่อนนะครับ มี เอ็ม เอ ซี ดี นั้นชี้ลงนะครับ ก็อยู่อยู่ด้านบนเสร็จก็จะชี้ลงแล้วครับ แล้วก็มี อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ใกล้ๆจุดสูงสุดใกล้ เจ็ดสิบ ใกล้ overbought แต่ว่าราคาก็ชี้ลงก่อนนะครับ เพราะว่าเขาขึ้นไปเมื่อวานนี้เขาขึ้นไปชนจุด เจ็ดสิบ เขาก็ย่อตัวลงไป เพราะนั้นตัวนี้ก็อาจจะมีโอกาสลงมาอีกนะครับ งั้นราคาเราก็รอ น่าจะรอซื้อในอีกไม่เกิน หนึ่ง เดือนข้างหน้านี้นะครับ ภายใน หนึ่ง เดือนก็ รอซื้อที่ประมาณ สิบเอ็ด บาทนะครับ แล้วทีนี้ราคามันก็จะดีดกลับขึ้นไปโดยอัตโนมัติ ก็จะไปที่จุดสูงสุดนั่นก็คือประมาณ สิบห้า สิบสี่ บาทสำหรับตัวนี้ถ้าราคายังคงเป็นแบบนี้ก็คือย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็เซ็ตตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน หกร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะราคามากขึ้นไปถึงตรงนี้น่าจะประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จะใกล้ๆถ้วนๆนะครับ ราคาก็จะไปที่ สิบห้า บาทนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทจุดเก้าศูนย์นะครับ แต่ราคาที่เราคาดหวังว่าจะได้กำไรก็คืออยู่ที่ สิบห้า บาทนะครับ แต่ว่าราคา SET ต้อง sideway ขึ้นไปด้วยนะครับ เราก็เรียนให้ทุกท่านทราบ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของ หลายๆหุ้นที่เรา เรียนมาให้ท่านเห็นก็ น่าจะเป็นจังหวะที่ ทำกำไรให้กับทุกท่านได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็พิจารณาดีๆนะครับ ถึงจังหวะการเข้าการออกของแต่ละตัวนะครับ เราก็เรียนให้ท่านทราบตามตรงนะครับ อีกสองตัวเราก็จะให้ท่านไปทำการบ้านดูนะครับ เหมือนว่าลองพิจารณานะครับจาก สิ่งที่มันเป็นไปนะครับ เราก็น่าจะมีโอกาสที่ทำกำไรนะครับเป็นนิมิตหมายเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ ราคาก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไป ถ้าเกิดเราใช้ condition อย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบมา เพราะนั้นท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าสิ่งที่เรานั้น นำเสนอให้กับท่านนั้นมันเป็นประโยชน์ให้กับท่านเพียงใดนะครับ แล้วท่าน รู้จักหุ้นพวกนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเป็นหุ้นที่มันอยู่นอกสายตานะครับ เราต้องถ้าจะลงทุนก็ต้องแอบเข้าหุ้นที่มันอยู่ในนอกสายตา แต่ว่าราคาแล้วอะไรต่างๆ เขาเรียกพื้นฐานดูดีนะครับ แล้วก็จังหวะ สองสาม เด้งนี้ก็มีท่านเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า เพื่อความมั่นใจในการทำกำไรให้กับทุกท่าน ท่านก็ลองนำมาวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาดูแล้วก็หา ข้อมูลนะครับด้วยตัวท่านเองดูนะครับว่า มันจะมีโอกาสทำกำไรให้กับท่านได้หรือเปล่า จะเป็นไปได้หรือเปล่าก็อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนเองนะครับ ต้องจริงๆมัน มันมันหาข้อมูลได้ไม่ยากนะครับในยุคปัจจุบันนะครับหาข้อมูลต่างๆนานาก็เป็นเรื่องที่เราทำได้ง่ายนะครับ สืบค้นข้อมูล ก็ดูนะครับลักษณะจริงๆของบริษัทว่าจะสามารถทำกำไรให้กับท่านได้อย่างน้อยก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับแล้วก็ทำกำไรได้ สองสาม เด้งเลยนะครับ ทั้งปันผลด้วยนะครับ แล้วก็มีการตอบแทนจากราคา ก็เรียนให้ท่านทราบประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าท่านเห็นว่ามันคู่ควรที่จะแชร์ กดแชร์ ท่านก็กดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ถ้าคู่ควรที่จะติดตาม ท่านก็กรุณาสมัครสมาชิก กดปุ่มสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ก็เริ่มต้นด้วย ห้าสิบห้า บาท ก็กาแฟถ้วยเดียวนะครับ หรือ ก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวก็ยังราคาก็ ราคาแบบพิเศษนะครับ จ่ายครั้งเดียวต่อเดือนเองนะครับ ก็ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ เราก็ขอความกรุณาจากท่านท่านสมาชิกที่เคารพด้วยนะครับ ก็อย่าลืมสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ แต่ว่าถ้าไม่สมัครเราก็อาจจะมีแรงพูดน้อยๆหรือหาข้อมูลมาให้ท่านได้ไม่ตรงใจนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ความเคารพนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ ขอให้ท่านนั้นโชคดีทำกำไรได้อย่างตั้งใจ แล้วก็ทำกำไรได้อย่างร่ำรวยมหาศาลได้เงินคืนมาเป็นแสนๆล้านๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงพอเท่านี้ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ